โอ้ซื้อสักลูกสิคะ ลูกกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในลูกไหนกรอบนอกนุ่มใน โลเท่าไหร่นะ
135ครับ
ค่ะเอาไม่สุกอ่ะ
กรอบนอกนุ่ม
ฮะ นุ่มไหมไปฟังก่อน โอเค
ไหนกับสีนุ่มอยู่ครับ
โอเค กี่บาท
นี่229 บาท
ฮะ
229
โอเค220 บาท เอาลูกนี้แหละ
หยิบที่ซื้อนะครับ
บอกเลย ไปว่างหน่อยนะ ทุกคนคะตอนนี้เราซื้ออยู่ที่ตลาดบ้านหนองแวงนางนะคะ กิโลละ135ลูกเล็กขนาดจิ๋ว ตกไซส์ ลูกหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ100 กว่า 200
135ครับ
ภูเดียวก็โอเคแล้ว ได้ไหม
เอออันนี้เราผู้ใหญ่ดี นี่ผู้ใหญ่เอาเลย
อันนี้ได้ไหม
ได้ได้
กินได้ไหม
ได้คิดว่าได้
บ่มีถุงเหรอ
แกะออกค่ะ <laughs> แม่เอาเปลือก
บ่เปียก บ่เปียก ผมบ่มีถ้วยโฟม
เอาไม่เป็นไร เอาใส่ถุงมาก็ได้ใช่ไหม
ถุงก็ได้
โอเค เดี๋ยวตั้งให้เขาก่อน ไว้เท่าไหร่นะพี่ เท่าไหร่นะ
อันนี้พ่อกินบ่